วันนี้เวลา 17:28 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐิน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเชิญไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณ วัดสุวรรณดารารามราชวรวิหารอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดสุวรรณดารารามราชวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติเมื่อปี 2478 เดิมชื่อวัดทอง สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสร้างขึ้น ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์ทั้งพระอาราม พระราชทานนามวัดตามชื่อของสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกทองดีและพระราชมารดาดาวเรืองว่าวัดสุวรรณดาราราม และพระมหากษัตริย์ในรัชกาลต่อๆมาทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดมาโดยตลอด ปัจจุบันมีพระมหาเวชยันต์เบชยันโตเจ้าคณะอำเภอเสนาและเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นเจ้าอาวาสและพระสงฆ์16 รูป พร้อมกันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจแทนพระองค์ประทานพระวโรกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาเฝ้ารับประทานของที่ระลึก แล้วทรงยกฉัตรขึ้นกลางกั้นเหนือพระพุทธชินราชจำลองพระประธานพระวิหารทดแทนฉัตรเดิมที่ชำรุดตามกาลเวลา พระพุทธชินราชจำลองสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏพิทยมหาราชเป็นพระพุทธปฏิมาโลหะลงรักปิดทองปางมารวิชัยศิลปะสุโขทัยต่อมามีผู้ศรัทธานำซุ้มเรือนแก้วอย่างพระพุทธชินราชมาถวายจึงทำให้มีลักษณะคล้ายคลึงกับพระพุทธชินราช ภายในพระวิหารจะมีจิตรกรรมฝาผนังเป็นภาพเขียนสีน้ำมันแสดงพระราชประวัติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตั้งแต่ทรงพระเยาว์จวบจนสวรรคตรวม 19 ตอน วันนี้เวลา 18:14 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปยังวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมในการทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเชิญไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ โอกาสนี้เสด็จขึ้นพระวิหารหลวงทิศเหนือหรือพระวิหารพระร่วงโรจนฤทธิ์ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการไทยที่นั่งบูชาพระร่วงโรจนฤทธิ์และพระพุทธรูปปางประสูติ จากนั้นทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระสรีรางคารพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระป่าเลไล ต่อมาเสด็จขึ้นยังพระวิหารหลวงทิศตะวันออกทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหาวชิรมารวิชัยและพระพุทธรูปประจำพระวิหารหลวงทิศตะวันออก แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุเสร็จแล้วทรงโปรยดอกไม้บนพระแท่นปฐมเทศนาทรงพระสุราย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทรงเจิมระฆัง3ใบประทานแก่เจ้าพนักงานเชิญไปประดับบนพระปฐมเจดีย์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา จากนั้นเสด็จไปยังพระอุโบสถทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์และทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์ใกล้กับเจ้าอาวาสแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาประธานพระอุโบสถทรงประกอบพิธีบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินตามลำดับ วัดพระปฐมเจดีย์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารสังกัดมหานิกายสันนิษฐานว่าเมื่อแรกเริ่มก่อนเป็นพระอารามได้มีการก่อสร้างเป็นพระสถูปลักษณะรูปทรงแบบบาทคว่ำเช่นเดียวกับพระสถูปสารจีที่ประเทศอินเดียเพื่อเป็นปูชนียสถานในการประกาศพุทธศาสนาครั้งแรกในดินแดนสุวรรณภูมิราวพุทธศตวรรษที่ 3 สมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุต่อมาได้ปฏิสังขรณ์เพิ่มเติมให้มียอดเป็นแบบพระปรางจากเจ้านายบางพระองค์ในสมัยโบราณและเรียกว่าพระถมเจดีย์ เมื่อสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชซึ่งได้ทรงพระผนวดเป็นภิกษุและทรงออกธุดงค์จาริกไปทรงนมัสการพระเจดีย์แห่งนี้พร้อมกับมีพระบรมราชวินิจฉัยถึงความเก่าแก่และความเป็นมาที่น่าสนใจ หลังจากทรงขึ้นครองสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 4 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อสร้างพระเจดีย์องค์ใหญ่ลักษณะเป็นทรงระฆังคว่ำครอบพระเจดีย์องค์เดิมขนาดความสูง 120 เมตร พร้อมกับสร้างวิหารคดและระเบียงโดยรอบแล้วพระราชทานนามใหม่ว่าพระปฐมเจดีย์แต่ยังไม่ทันแล้วเสร็จก็เสด็จสวรรคต จากนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์องค์พระปฐมเจดีย์สร้างหอระฆังและประดับกระเบื้อง และในรัชกาลต่อๆมาได้มีพระบรมราชูปถัมภ์ในการบูรณะปฏิสังขรณ์จนมีความสมบูรณ์งดงามทั้งพระอาราม ปัจจุบันมีพระพรหมเวทีสุเทพ ผุสธรรมโมเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะ 15 เป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์จำพรรษา 153 รูป สามเณร 14 รูป และมีการกำหนดให้วันขึ้น 12 ค่ำถึงแรม 5 ค่ำเดือน 12 เป็นงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ประจำปี ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 5 ถึง 13 พฤศจิกายน 2565